ร่าเริงดี มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ สุขภาพแข็งแรง
ที่ที่อยากให้ลูกมาเรียนที่นี่หนึ่งใกล้บ้านเจ้าการรับส่งก็ง่ายเนาะสองคุณครูก็ดูแลนักเรียนดีเจ้ามีสนามเด็กเล่น มีรั้วมีอะไรอย่างสร้างความปลอดภัยให้ละอ่อนเจ้าไว้ แล้วก็ผู้ปกครองก็ไว้วางใจตัวเจ้าที่ว่ามีรั้วรอบขอบชิด เจ้าแล้วก็การอาหารเรื่องอาหารก็ มีประโยชน์เจ้า คุณครูจัดให้เป็นอาหารกลางวันมีประโยชน์ทุกอย่างเจ้าทุกวันเจ้าละอ่อนว่าอร่อย เจ้า
อ้าวการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนตอนนี้ มีสนาม บี บี แอล ให้เด็กได้เล่น มีความสุขในการเล่น เด็กก็ชอบเล่นมากขึ้น โรงอาหารก็ทาสีใหม่ จัดอาหารได้หลากหลายและมีประโยชน์ เด็กๆก็มีความสุขในการกิน
พูดถึงการเรียนสมัยแต่ก่อนนะเจ้า มีสื่อการเรียนการสอนบ่นัก ทำให้เด็กๆบ่ปอสนใจอยากมาโรงเรียนเต้าใดเจ้า แต่พอมาบัดเดี๋ยวนี้การเรียนการสอน ไอ้นักขึ้นเจ้า มีสื่อการเรียนการสอนนักขึ้นทำให้เด็กๆอยากมาโรงเรียนและมีความสุขในการเรียนเจ้า พอเด็กๆหลังเลิกเรียน แกได้กลับไปบอกให้แม่เจ้าว่าวันนี้ได้ทำกิจกรรมอันนั้นอันนี้ทำให้แกมีความสุขในการมาโรงเรียนเจ้า แม่ก็ได้ยินแบบนั้นแล้วทำให้แม่มีความสุขในการที่จะมาส่งลูกมาโรงเรียนทุกวันเหมือนกันเจ้า ขอบคุณเจ้า
สำหรับการเปิดสอนระดับชั้นปฐมวัยของเรานะคะ เราเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงอนุบาล สาม ช่วงอายุ สี่ถึงหก ปี ผู้ปกครองท่านใดนะคะ สนใจที่จะนำบุตรหลานของท่าน มาสมัครได้ที่โรงเรียนนะคะ ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ สามารถติดต่อนะคะ หรือสอบถามได้ที่ Facebook โรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาเป็นครอบครัวม่วงขาวด้วยกันนะคะ
โรงเรียนของเราให้ความสำคัญในเรื่องของ ความปลอดภัยเรื่องของอาหาร แล้วก็เรื่องของสุขภาพเนาะ การจัดประสบการณ์ของปฐมวัยจะเป็นรูปแบบของการบูรณาการมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาสมอง พัฒนา อี เอฟ ทีนี้เด็ก ที่จบอนุบาลสามของเราเราวางเป้าหมายไว้ว่า เขาจะต้องเป็นเด็กที่มีร่างกายที่แข็งแรง ภายใต้จิตใจที่งดงาม นั้นเราเชื่อว่าถ้าเราวางพื้นฐานของเด็กกลุ่มนี้ไว้ได้ดีเนี่ย จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แล้วก็ ความมีคุณภาพของเขาจะเป็นคุณภาพที่ยั่งยืน พวกท่านจะไม่เหนื่อยกับเด็กกลุ่มนี้เมื่อเขาเติบโตขึ้น โลกของวันข้างหน้าเรามองว่าความเก่งอย่างเดียวมันไม่ใช่คำตอบของชีวิต เด็กที่จะมีชีวิตที่ประสบผลสำเร็จได้ เขาจะต้องเป็นคนที่มี อี เอฟ ที่ดี ฉะนั้นเราอยากให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นโรงเรียนของเราว่าเราจะดูแลบุตรหลานลง ลูกหลานของท่านเนี่ย ให้สุดความสามารถเลย ภายใต้คำว่า ลูกของท่านแต่เราดูแล